สถาบันหลักที่ชาวไทยเคารพนับถือเทิดทูนมีสามสถาบัน ประกอบด้วยสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ กล่าวในส่วนของสถาบันศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจหลายประการ ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทรงเป็นพุทธมามกะ ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก และทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงนำข้อธรรมะแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาเป็นหลักในการปกครองพระสกนิกรและประเทศชาติให้มีความร่มเย็นอย่างหาที่เปรียบมิได้
สถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศไทยของเราซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงพระองค์ปัจจุบัน